ฮัลโหลสวัสดีทุกคน ตอนนี้คือชีนิวเหมือนดาราหลักห้องฉันไปแล้วนะ เออ แล้วก็นี่ก็ตัวละครใหม่อีกแล้ว ชีน้องบี ที่เราคาดกันมาหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้ว
นี่แหละ แต่วันนี้ก็คือมาในวาระแห่งชาติคือการ react เอ็ม วี Rock with You ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วเราก็เพิ่งได้ react ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือแบบ
ตื่นเต้นมาที่อุ้มลูกเพราะอะไร มือสั่น
เอาลูกมาปกปิดความจริงว่าแบบตื่นเต้นเหลือเกินอะไรเงี้ย
นี่นี่ลูกวันอื่นอย่างนี้นะ
แต่ถ้า unlock เป็นอิชิคาวะนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนดีกว่า ขอรอบแรกแบบรีวิวแบบเร็วๆแต่กฎของห้องนี้ก็คือตั้งแต่การ
เร็ว
ห้าม
react
ห้าม
ตั้งแต่ช่องน้องแบมก็คือห้าม
ห้ามกรีดบีบคอลูกได้ทำอะไรได้จิกตัวเองทำได้
กรี๊ดเสียงดัง จิกตัวเองไว้แต่ห้ามกรี๊ดเสียงดัง เดี๋ยวฉันก็เลยจะเปิดนะ โอเคเต็มจอแล้ว
เดี๋ยวนะ
ตื่นเต้นอะเธอ
ห้าเอายังนับถอยหลัง
อ่ะห้าสี่สามไปเลยค่ะ
ห้า
지금 이 노래가 내가 될 수 있게
สาแก่ใจช้อยมากจริงชอบมากค่ะ
โอ้คน
โอ้โห นี่คือชัน
แบบพระเจ้าจอร์จอ่ะ
หล่อมาก
น้องโลมาก
วิ น้องชี
ชี้คิ้วมากอ่ะ
โอ้น้องชี ทันทัน อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น หล่อมาก
อุ้ย อุ้ยน้องแฝด น่ารักมาก
โอ้ยน้องจังหวะหล่อขึ้นมาก
โอ้โห โอ้โหหล่อมากครับ
อุ้ยน่ารัก อุ้ยพี่จุนพี่จุนโอ้โห
โอ้โห
ขับมอไซค์ไปเลยครับขับมอไซค์ไปเลย
ขับมาถ่ายหน้ากูกูก็ไม่โกรธนะ
เออขับมาถ่ายเลย โอ้ยดีมาก
ท่อนฮุกดีจัง
จริง
ท่อนฮุกปะ
ใช่นี่เขาชน
เออไม่ไม่น่าไม่ไม่น่าเป็นทุกทุกหลอกนะ
โอ้โห น้องชายลูกน้องชายมังหมี่โตแล้ว โอ้โหท่าน
โอ้โห
ไม่เคยชอบผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์
เออแต่เราก็ชอบ
จนกระทั่ง น่ารักอ่ะ
เฮ้ยน่ารักมาก ถ้าถามว่าเมนใครเราจะไม่ตอบเลยนะ
ห้ามตอบเดี๋ยวเขารู้
โอ้โหจุดไฟเผากูเลย
จุดไฟเผากูเลย
โอ้น้องซูกอนดีจังอ่ะ
น้องบูหล่อจังเลยอ่ะ
โอ้ย
อี เวอร์กวาน
เวอร์ควานว่ะ
โอ้โหโอ้
โอ้โ
โอ้โ
โห
หจุดไฟเผา
ห อุ้ยชี้หล่อมาก
โอ้ยท่อนฮุกดีมาก โอ้ยสวยมากเออสวยมาก
ชี้ชี้
ชี้แค่ ดีอุ้ยน้องชาหนูลูกโตแล้วเหรอ
โอ้โห
อย่าโตกว่านี้ขอร้อง
โหไม่ไม่ควรจะสองคนนี้ไหมวะ
อุ้ยโหโหโห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม
เปียกเปียกเปียก
เขินอ่ะ
เขินอ่ะเขินจริง
เขินอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โห
โอ้โห ไม่ให้กูพักเลยอ่ะ
หายใจไม่ทันอ่ะ
เออหายใจไม่ทันเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยมาก อื้อหือเต้นยับอ่ะ อื้อหือ
หล่อมาก โอ้โห
โอ้โห
ฉันฉันเหนื่อยมาก
เป็นการเรียกที่เหนื่อยมาก
มันไม่มีช็อตให้ฉันพักเลยเนาะแล้วคือประเด็นคือ
ไม่มี
เอ็ม วี อะคือกราบนะคะขอบพระคุณสตูรีเจนต์อีกครั้ง
ขอบคุณสตูนี้อีกครั้งที่ทำให้ชีวิต
<laughs> ที่กลับมาเป็นคู่บุญให้เพ
center
หนูวันอูเป็น center เดี๋ยว
ลดิสตลอดไป
อุ้ยหล่ออ่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้อะ
ธาตุไฟคือความร้อนแรงนะ
ธาตุไฟจุดไฟเผาเดี๋ยวนี้ตอนนี้
<laughs> คือกูยังไงอ่ะแบบมันดีอ่ะทำไมดีอ่ะ
เออทำไงดีอ่ะ
ขอตั้งสติแล้วนั่งดูอี
เฮ้ย
เออแบบ
กรอบได้ไหมคือแบบเดี๋ยวจะดูไปพอดไปแล้ว
คือเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็คือบีบคอลูกไปแล้วหนึ่งนะคะ
ใช่บีบคอลูกแล้วคือแบบขอโทษได้ไหมที่หวีโดกยอมเยอะกว่านี้จริงๆอะฉันขอโทษนะแล้วเมื่อกี้มันมีท่อนหนึ่งที่เป็นแบบจอจองอ่ะจอจองจองจอคือแบบ
ใช่ขอโทษ จอจองต่อกัน
อยู่ด้วยกัน
ท่านั้นคือแบบตายไม่ควร
ใครใครใครเป็นคนคิด
ตาย
มีวงกรด้วย
นะคะ มี
เออ
วงกรต่อกัน
วงการด้วยค่ะ
แล้วแบบแล้วแล้วเวลาพอเป็นมิงแล้วก็ต่อด้วยพี่ครูที่ไรคือแบบเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนบอกว่ามิงดี
ตัวการ อืม
ตอนกัดเข่าแบนอะ
ตอนอื
โอ้
ม
คือแบบ
ตอนนั่งอยู่บนมอไซค์ก็เลิศคือแบบ
เลิศ เลิศบวช
เข้าใจคำว่าธาตุไฟคือความร้อนแรง แรงเอง
แรงอีกแรงขึ้นอีกเดี๋ยวขอพูดอะไรหน่อย
ความต่างหู
อ่ะ
ขอพูดอะไรหน่อยน้องชาญ
อ่ะ
โอ้
น้องชาญอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
อ๋อในระหว่างที่เรากำลัง react คือเวอร์นอนอัพไอจีก็ตกใจอยู่นะ
ใช่ ตกใจค่ะ
คือตั้งแต่อัลบั้ม Attacker ก็คือน้องนอนมาบ่อยมากน้องน่าจะ appreciate อัลบั้มนี้มากอยู่นะ
ใช่
ตอนบอลนั่นกลับไม้ขีดไฟคือแบบไม่รู้เลยไม้ขีดไฟเออไม่รู้เลยไม้ขีดไฟกับเธออะไร
จุดไฟเผา เออ อะไร
คือ
ร้อนแรง
ร้อนแรงกว่ากัน
ในหัวฉันเวลาแบบเห็นไฟหรือเห็นอะไรอย่างเงี้ยฉันจะแบบเนมาบูจิเพียว
มันดิชิทัว
มาอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคน
มารีอีกรอบนะคะ
ตั้งสติ
ตั้งสติแล้วไปค่ะ
ไม่มีหรอกสติ
ไม่มีอ่ะ
หล่ออ่ะ เนี่ย
โอ้โหหยุดค่ะหยุด ยังไม่หยุดนะคะ
ที่มาของคำว่ามาเหนือนะพี่จอย
มาเหนือมาก
พี่จูหล่อมาก
หยุดค่ะโอเคค่ะ
ฉันหยุดแบบ
หล่อ หล่อมาก
จงฮันน่ารักมาก
เขินนะเขิน
นะ
คือค้างเอาไว้ก็แบบเออเขินอยู่นะ
อะไร
ไอ้ที่น่ารักมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อื้อหือเสื้อหนังผมเปียก
อืม ผมเปียก
ฉันไม่ชอบผู้ชายใส่เสื้อแบบนี้
แบบนี้แต่ถ้าเป็นวอนโอ
อืม
ชอบ
ชอบ
ชอบ นะคะ
แล้วเก่งที่สุดแล้วถอดหมวกออกมาปุ๊บแบบ
แล้วเก๊ก เก๊กเก๊กสุดแล้วเนี่ย
โคตรขี้เก๊กเลยอ่ะ
อืม
อื้อหือ
อื้อหือ
อื้อหือ หมวกเปเล่สีดำนั้น
เปเล่สิ่งนี้ เท่เนาะอันนี้แบบ
ดูดิดูสายตานางดิ
อืม มันรู้ คือฉันอาจจะต้องบอกทุกคนเลยนะว่า
มันรู้
ฉันน่ะ ฉันรู้ว่ามินยูมันเป็นคนรู้เว้ย มันรู้ว่าตรงไหนอะที่แบบมองไปแล้วแบบ แกจะ แกจะตายอะคนมองแบบมันจะคิวคนมองถูกอะทั้งแบบการแบบ
ใช่
เขาเรียกอะไรอะแบบ หลีตรงหลีตาต่างๆ eye contact
เนี่ยมันแบบมุมนี้เอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นผู้ชายแผ่วพราว
ดูดีแล้วดูสายตาท่อนนี้นะคะทุกคน
ดูดิ
นั่นอื้อหือ stop
อืม
ชาม
ท
คือแบบ
มันเขิน
ฉันเขินสายตา
ฉันก็ประทับประทับใจ
แล้วดูสายตาแต่ตรงสายตามามองกันแบบนี้ได้ไง
อ่ะ ไปกันไปด้วย
ไป
ไปแล้ว
ไปไปด้วยกัน
ไม่ใช่ผู้ชายขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าอีกก็ไปนะ
เออ เนี่ยมันดูขี้เก๊กมากเลยด้วยดูดิแต่แบบชอบไหม
ก็มันรู้ไงเป็นคนที่เก๊กไงคือคือกะหลัดทุกคนรู้ว่าเป็นเป็นคนที่เก๊กแต่ชอบเนี่ยดูดิดูสภาพดิเหิงกัดวงกัดแว่นขี้เก๊กชิบหายแต่ชอบ
เออชอบไหมชอบ คนขี้เก๊ก อืม กัดแว่นเออ
<laughs> ไม่อยากไปจากช็อตนี้เลยอ่ะ
แต่เราต้องไปเนาะ
อ๋อเราต้องไปต่อ
อื้อหือ เหมือนเขินเหมือนเธอแซวเขาแล้วเขาเขินอะเขาเขิน
เออแถว
คือ
อะนาง
เขิน
ฉัน
เขิน
นะ
ว่านะต่อให้เราคิดมุกอะไรไปนะแต่ในความจริงแล้วมินจูไม่เคยแพ้ใครนะเรื่องมุกเรื่องอะไรเงี้ยเรานี่แหละที่เขิน
ใช่ไม่แพ้ใครแล้วนะเราเขินเราจะตายเองนะคะ
หยุดหยุดสักทีหยุดเป็นคนที่ตรง type ได้แล้ว หยุดใช้ชีวิตอย่าง boyfriend material ผมมันจะทำให้เราไม่อยากมีผัวเพราะการมีเธอ
พักก่อนเราต้องแยกแยะอะไรหัว
เออ พักก่อน
อืม กว่าจะหาคนที่ตรง type ได้เท่าเขามันไม่มีแล้วปะ โอ้โห
โอ้โห อื้อหือมุมนี้นั้น
เอสกูมาก
หล่อมาก ไปต่อค่ะ
โอ
นั่น้ไง นั่นไงซึงกวานนะคะ อย่าอย่าอย่าทำตัวแบบนี้ อย่าลืมแย่
นี่ก็ชามเหมือนกัน
ใช้คำนี้ได้เลยตาช
นักยามหล่อเนาะพยายามแบบ
หล่อเนาะแบบยิ่งผม
เขาหล่อจริงเขาพื้นฐานเขาหล่อ
ยิ่งเขาหล่อมากเลย
ถ้าบั้มนี้นะฉันเปิดมาแล้วฉันได้เขาทุกบั้มนะฉันเปลี่ยนเมนเลยนะ
เฮ้ย
เฮ้ยพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เฮ้ย ยังไม่ได้มีคิวเลยสักอันกูทำไงอ่ะ
เฮ้ย หล่อดีแล้วมีความสุข
อุ้ย
น้องแปดละมุนมาก
ช็อตตอนนั้นลอยขึ้นมาคือแบบมันดูเหมือนเซียนมันขึ้นสวรรค์นะ
เซียนอ่ะเออแบบยกขึ้น
เซียนจริงเซียนแบบ
เอาอีกแล้วอ่ะมันถวายบังคมแล้วอ่ะ
ถวายบังคมฟาบาทตลอด
หล่ออ่ะคือดูแบบดูสายตาดิแบบ
แคปค่ะ ดูสายตา
น่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่ง
โอ้ยน้องบูหล่อมาก
หล่อมาก
แบบ ช็อตแบบช็อตน้องบูเมื่อกี้คือดีมาก
แคบ
แบบมาก
อยากจับแก้ม
คือเป็นน่ารักอะไรขนาดนั้นนะลูกเนี่ย
ดูดิ อยากแบบ จบค่ะ
เอาไปเลยลูก
เอาไปเลย จับแก้มเนี่ยแบบ
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรไป
โหจูนแบบ เขาผอมลงมากเลยอ่ะ
เออผอมมาก อุ้ย โอ้โห
โห กูพอถูกช็อตมากโอ้โห
อุ้ยดีมาก
ฉันว่าฮิปฮอปมันเกินเรื่องไปแล้วนะ
ใช่มันเกินเรื่องมากบั้มนี้มันเกินเรื่อง
บอลนั่นอ่ะแบบ
ตา
ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ตาชเออ
โอ้โห
อื
โอ้
หนุ่ม
ม
โห
หล่อเท่ครับหล่อเท่ครับ
แล้วดูความแบบความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจิวอ่ะ
มีมีจิว
เอ
จิวตรงปากอ่ะ
ด้วยอ่ะ
อจิวตรงปากคือแบบ
คือ
เราจะไม่เถียงกัน
อุ้ยน่ารักจังอ่ะอุ้ย
น่ารักมาก
เนี่ยเหมือนมุมประจำเขาแบบเขาชอบแบบเงยหน้
ใช่แบบ
วอนอูอ่ะเขาชอบเงยหน้าแล้วเขาชอบแบบโชว์รู
า
ใช
จมูกแล้วรูจมูกเขาน่ารักมากเลยเธอ
่ มิติใหม่ของการชมศิลปินเหรอวะ
นางชอบเงยหน้า
นางชอบให้มันเงยหน้า
ใช
เงยหน้า
แล้วก็ชอบให้เห็นกรามตัว
่
เห็นกราม
แล้วแฟนไซต์จะ
เอง
ตรงนี้อ่าถ่ายเสย
ชอบแบบชอบถ่ายเสยบางทีอ่ะ เข้าใจปะอะไรที่เป็นเธอมันก็ดีไปหมดเลยวอนอู
เออเออเออข้างรักอะเนาะ
งงนะ
กลับด้อมละ
โอ้โห
อืมโอ้โห
โอ้โห
อืม
นั่งพนมมือใส่ท่าแล้วแบบ
นั่งพนมมือแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาแล้วอย่างนี้ป่ะ
สวัสดีฮะกลับนะฮะ
อืม
โอ้โห
ดูแบบเซียน
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะอูจีเอาตรงไหนไปไม่น่ารักวะ
น่ารัก
โอ้ยน้องแปดน่ารักอ่ะ
น่ารักอ่ะ
น้องบูจะปะจะน้องบูแล้วปะ
นี่ไง
น่ารักอ่ะ
น่ารัก จุดไฟเผาหรือยัง
โอ้โห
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 คือเวอร์นอนช็อตนี้ก็คือเป็นที่แบบเป็นที่โจทย์จันตั้งแต่ตอน
เธอ
teaser แล้วนะฉ่ำ
ช่ำ
อ่ะ
ช่ำ
ขนตาฉ่ำเหมือนแบบเหมือนน้องไป lifting มา ซึ่งแบบมันเป็นธรรมชาติของน้องไงแต่ชะนีก็คือต้องทำเพื่อให้ได้แบบน้อง
เออ ใช่ ต้องทำ
โอ้โห
โอ้โห
อื
ชอบอ่ะชอบ
ชอบ
ม
เพลงอ่ะ
ชอบเพลง
คือเพลงแบบเอาจริงปะถ้าวันไหนแบบ
ฟังน้องฮามาก
โอ้โห
แคปค่ะแคป
แป๊บก่อนเลย
แถมไม่ทัน
แคปไม่ทันแล
ค่ะแคปไม่ทัน
้ว
แถมไม่ทัน
แคปไม่ทันแล้ว
ไปต่อเลยค่ะ
แต่ว่าฟัง
ค่ะ
วู้
ไม่รู้จะพูดยังไง
รู้สึกว่าแบบถ้าสมมติว่าวันเนี้ยจะต้องออกไปทำงานแล้วรู้สึกว่ากูแบบไม่อยากทำงานแล้วต้องเปิดเพลงเนี้ยก่อนไปทำงานแล้วก็ขับรถอย่างแบบ
ต้องเปิดเพลงนี้ก่อนไป
This time I want อย่างเงี้ยเหรอ
เออ Rock with you
โอ้ยเกลียดว่ะ
มันต้องเป็นคนยังไงวะที่แบบมาขับรถไปแล้วก็ลองลองวิทยูไปแล้วก็แบบ
คนยังไงเนี่ย เออ
เธอไม่เคยขับรถแล้วแบบฉันอะเคยฟังเพลงล็อกอะล็อกแบบล็อกไปเฮ
อ๋อลองไป
ล็อกไปเฮ
แล้วก็เวตา
เวฟอยู่บนรถคนเดียว
มาเลยมาดิครับ
เอาแถวเลยค่ะ มาดิมาดิ
เราสั
ดีอ่ะมันแบบ
เออ
รับรู้แล้วอ่ะหลอกอะไรไม่รับรู้แล้ว
อืมรู้แล้ว อืม
โอ้
โอ้โหพี่คุก
ชอบเวลาเอสคูปร้องเพลงจังเลยอ่ะ
ใช่
โอ
อือ้หืออือหือ อืมอือหือ
โหจนแบบ
เออฉันเหมือนเซียเลย
มันเหมือน ขับรถ
เตรียมละเตรียมละ
เตรียมแล้วนะเตรียมแล้วนะ
เตรียมละ
เตรียมแล้วนะ
ท่านมาท่านมา
ท่านมาแล้ว เฮ้ย เหนื่อย
ยู
ยูอ่ะ
so cute
แล้วดูคือแบบหวีกันจนถึงหัวแล้วแบบทรงผมคือสภาพทุลงทุเรศไปหมดแล้วปิดท้ายนี้
เออแบบ
ก็ขอให้เซเว่นทีนเจริญเจริญ
ทีน
ฉันว่าเพลงแบบเป็นเพลงที่แบบ ตอนแรกฉันนึกว่าจะมาแบบแบบเซ็กซี่หนักๆหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาอย่างงี้มันรู้สึกแบบเออมันติดหูนะคนนอกด้อมน่าจะแบบ
อืม
อยู่นะโอเคขอบคุณมากสำหรับวันนี้ถ้าอย่างนั้น จะเจอกันในคลิปหน้าที่ฉันคิดว่าบัมน่าจะมาเร็วแล้วเดี๋ยวฉันจะมานั่งแกะบัมให้ดูกันอีกแล้วถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้า อันยองฮาเซโยค่ะ อันยองค่ะบ๊ายบายค่ะ
ลองค่ะลองค่ะ